ค่ะวันนี้รัตดานะคะ จะพามาทัวร์ที่ร้านอาหาร พามาทานอาหารนะคะ ที่ร้านบ้านน้ำเคียงดินค่ะ ซึ่งเป็นร้านที่บรรยากาศดีมากนะคะ ดูค่ะว่าเป็นร้านที่มีบรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ เพื่อไป ชมบรรยากาศข้างในแล้วก็ทานอาหารอร่อยๆจากที่นี่นะคะ บรรยากาศสวยๆค่ะ ชมไปค่ะ ดูน่านั่งมากร้านนี้ปกติคนจะเต็มนะคะ ปกติร้านนี้คนจะเต็มมากเลยอ่ะ คนจะเต็มมากเลย แต่ว่าวันนี้นี่โมเนม หลังนั้น นี่ค่ะเนมร้านอาหารค่ะ บ้านน้ำเคียงดินนะคะ2012ร้านนี้จะเป็น ร้านสไตล์เยอรมนีเนาะ สไตล์เยอรมนีนี่ค่ะ เขาบอกอาหารอร่อยมากนะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยตัวเองไม่ค่อยดีเพราะว่า เจอจากหนาวๆก็มาเจอร้อนๆนะคะ ก็เลย เสียงเปลี่ยนไปหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนที่จองไว้เมื่อกี้ค่ะ คุณผู้หญิงที่จองไว้เมื่อกี้ อยู่ตรงไหน ได้โอเค อ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเห็นไหมค่ะดูเขาใส่ชุดสวยมาถ่ายหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะที่นี่ร้านอาหารบ้านน้ำเคียงดินนะคะ ซึ่งจะมีนกฟลามิงโก้ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากนะคะ นก สวยงามค่ะ น่ารักนะคะ
ไว้ให้เด็กๆดูด้วยนะคะ
เห็นไหมคะสวยนะ
นกฟลามิงโก้ค่ะ
เหมือนนกกระยางหรือเปล่า
คล้ายๆนกกระยางขายาวๆค่ะ
ขานิดเดียวอ่ะ ค่ะ วันนี้นะคะรัตดาพามาทานอาหารที่ ร้านอาหารบ้านน้ำเคียงดินนะคะ ของอยู่ที่ พุทธมณฑลสาย4ถนนอักษะนะคะ ซึ่งร้านนี้จะเป็นร้านที่มีชื่อเสียงของที่นี่แล้วก็อาหารเขาอร่อยนะคะ อาหารเขาอร่อยมากแล้วก็วันนี้คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ปกติจะเต็มไม่มีที่นั่งนะคะ ต้องจองคิวกันนะคะ จองคิวกัน วันนี้มากับครอบครัวค่ะมีเห็นไหมคะ มีลูกๆมีแฟน แล้วก็ มา นี่เอา สวัสดีกล้องก่อนลูกนุ่น เอาสบาย bye bye ก่อนเลยตะวัน bye bye นี่ตะวันบอกสิลูกตะวันอยู่นี่ครับบอกสิยกมือก่อนตะวันอยู่นี่ค่ะ bye bye กล้อง bye bye กล้องตะวันอยู่นี่ครับบอกสิ เออตะวันอยู่นี่ครับผมหลานน้อยค่ะหลานน้อย
นะครับ
ตะวันอยู่นี่ครับผมแบบนี้แล้วก็นะคะมีก็นี่อาหารเพิ่งจะมาจานแรกก็ต้องรอสักครู่นะเดี๋ยวจะได้เห็นอาหารมาต่อไปนะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวพี่จะไปวนทางนั้นเดี๋ยวพี่จะไปชม
ทำอะไร
ย่าถ่ายวิดีโอตะวันนี่แหละ อินนั่งก่อน อินสั่งอันอื่นมาก่อน ดื่มเบียร์ไหมอ่ะเอาขับเลย เดี๋ยวพี่ไปทางโน้น
โอ้ยบ้ารู้เรื่องให้ไวให้คล่อง
อ๋อยายนั่ง
รถจบแล้วมันจบแล้ว
จากเพื่อนน้องอัดเข้ามาช่วยนะคะ
ฮะ
ระวันครับ
อะไรนะ
อาหารของ นี่มาก่อนเพื่อนนะเดี๋ยวจะมีขาหมูใหญ่ๆมาให้ดูนะคะ
เรือ
ขาหมู
อ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนวะ
เยอรมันค่ะเพราะร้านนี้ก็จะขึ้นชื่ออยู่ตรงขาหมูเยอรมันนะคะ
มาดิ เยอะไหม
ร้านนี้เป็นบรรยากาศที่มีวิวสวยงามมากนะคะวิวจะสวยงามมากแล้วก็อากาศดีมาก
มาดิอยู่ไหน
มาจากทางไหนคะมาจาก
อากาศดีมากนะคะ
โอ้หน้าเดือด่าว่ะไอ้
ค่ะมีคริสต์มาสด้วย
เอาไม่
มีคริสต์มาสนะคะ
หน้าเดือด่า
อันไหนครับ อันนี้
วิวสวยมากนะคะบ้าน
อันนี้อันไหนครับ
บ้านน้ำ
เป็นร้านอาหาร outdoor นะคะ
อันนั้นดวงดาวครับ
มึงไทย โอ้ลูกนี้นะกับเสือกกาก
ถ้าไม่จองคิวจะไม่ถ้าไม่จองคิวมาจะไม่ได้นั่งกันนะคะ
อ่า
ต้องเต็มอ่ะ แต่วันนี้เราก็ยังพอได้นั่งอยู่เพราะว่า
ร้านไม่เต็มค่ะ นี่ค่ะใกล้คริสต์มาสแล้วจะประดับไฟสวยงามนะคะที่นี่จะเป็นสไตล์เยอรมันนะคะ ดูการแต่งตัวของสาวก็จะเป็นพวกสาวใช้เยอรมันอะไรลักษณะนี้ค่ะ ของสาวเสิร์ฟเรานะคะ แต่งกายแบบสาวชนบทของเยอรมันค่ะ เห็นไหมคะ คนปกติที่นี่ถ้าไม่จองจะไม่ได้นั่งนะคะ ไม่มีโต๊ะนะคะ แต่บังเอิญวันนี้เราโชคดีเรามาแบบไม่จอง แต่ว่ามีโต๊ะว่างให้เรานะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ เป็นร้านอาหารแบบ outdoor แล้วก็เหมาะที่จะมีปาร์ตี้มีประชุมกับกลุ่มเพื่อนฝูง family อย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากนะคะ สวยงามน่านั่ง ถนนอักษะค่ะ อยู่ที่ถนนอักษะนะคะ เห็นไหมคะ วิวสวยงามมากกลางคืนก็ ขอบคุณน้องอินด้วยนะคะที่ยอมมาเจอค่ะ
เห็นไหมคะสวยงามนะคะ
โดยเฉพาะมาแบบคู่รักนี่ก็โรแมนติกมากๆเลยล่ะค่ะ แต่เรามาเป็นครอบครัวนะคะ ครอบครัววันนี้ family ค่ะ family น้อง
ดูค่ะ
ขอบคุณน้องอิมที่คอยแนะนำและก็ช่วยเหลืออีกครั้งนะคะ
ห่านตัวใหญ่ๆด้วยค่ะมีห่านสีดำด้วยค่ะ เคยเห็นไหมคะมีห่านสีดำด้วยนะคะนี่ ห่านสีดำแล้วก็สีขาว บรรยากาศ
บรรยากาศดีจริงๆค่ะร้านนี้น่านั่งมาก สบายชิลๆค่ะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะห่านสีดำ นอกจากมีห่านสีดำแล้วก็มีกระต่ายสีดำด้วยนะคะมีกระต่ายด้วยกระต่ายสีดำสีขาวอุ้ยน่ารักอะไฮ กระต่ายสีขาวน่ารักนะคะ นี่ค่ะ กระต่ายสีขาวน่ารักมาก นะคะมีบ้านกระต่ายนะคะ เนี่ยดูสิคะเนี่ยว่าร้านนี้บรรยากาศดีมากคนเต็มนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ทางเดินนะคะเดินเลาะไปอีกที่หนึ่ง
ว้าย
ก็คือมีบริเวณ
อันนี้ก็ลงคะ โอ
นี่ไงแม่สั่ให้
ยหนู คลีได้ด้วยเหรอ
ห่าน
โอ้ยเก่งมากเลย
ห่านสีดำตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากค่ะ ดูมีลูกมันด้วยค่ะมีลูกห่านด้วย
สนุก
บรรยากาศดี
ชอบอันไหนครับ
บ้านน้ำเคียงดิน
อ๋อ
คนเยอะมาก นี่เห็นไหมคะ บริเวณแห่งนี้นะคะมีพื้นที่ทั้งหมด22ไร่นะคะ22ไร่เลยค่ะเพราะว่ามีบริเวณที่กว้างมากนะคะเป็นร้านอาหารที่กว้างใหญ่มากจริงๆ บรรยากาศนั่งกลางแจ้งเห็นไหมคะ กว้างใหญ่มาก กว้างใหญ่ กว้างใหญ่จริงๆดูค่ะนี่ผู้ชายจะแต่งกายสไตล์นี้เหมือนผู้หญิงก็จะแต่งเป็นสไตล์ เยอรมันนะคะ ตะวัน ฮัลโหลฮัลโหลก่อนเร็วฮัลโหลก่อนลูกฮัลโหลย่าก่อน ยิ้มก่อนยิ้มให้ย่าดูก่อนยิ้มก่อนลูก เนี่ย นี่ค่ะ มาแบบ family ค่ะวันนี้ family นะคะ ลูกๆหลานๆต้มยำรวมมิตรค่ะมาแล้วค่ะต้มยำรวมมิตรนะคะ
ลองชิมดูก่อน กินก่อนสิลูก แล้วหนูไม่กินข้าวผัดหนูกินอะไรครับ
เอาเลยเอา
Happy birthday to you.
เออ
Happy birthday to you. Happy birthday.
เบาๆลูก
Happy birthday.
ตายแล้วเบาๆลูก
เบา
เบาๆลูกใจเย็นลูกเดี๋ยวเขาตกใจ
แล้วพูดต่อพูดยังไงต่อนะ
อ่ะร้องใหม่ลูก
เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
Birthday to you.
เบาไปเอาไปขึ้นอีกหน่อย
Happy birthday.
ไม่ได้ยินอ่ะเบาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday
to you
พอแล้วลูก
พอแล้วลูกเก่งมากเก่งมาก
เบาๆนะครับ
เรือหัวหิน
ขาหมูเยอรมันนะคะ ขาหมูเยอรมันจากร้านบ้านน้ำเคียงดินค่ะ
สัก10 แก้ววะ
กรอบมากนะคะเนี่ยจะกรอบมากเลยนะคะต้องดูค่ะ
วันหลังเนี่ย
ขาหมูเยอรมัน
วันหน้า
ทานอาหารด้วยกันนะคะ
แป๊บเดียวกินแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับแล้ว
แต่ไม่
หั่นนะ เออ
เวลากินข้าวนะลูก
อันนี้ออกข้างนอกนะ
Ladda
YouTuber.
ดูบอก
Yeah, yeah.
จะมาแกล้งกูเลย มันก็โมฮาไหมอ่ะโมฮาไหมล่ะเออเดี๋ยวให้หลังได้ชิมเอานี่ชิมไปดูโมสมาเก้ เออน้ำจิ้มอยู่ตรงไหนนี่นี่เอานี่หลังไหน
แม่เอาไอ้นั่นนะที่แม่ยกออกมาเนี่ย
นี่เหรอเออนี่นี่หลังไหนโมฮาซอสเด่น ตะวันครับ ฮัลโหลยิ้มให้ย่าหน่อยแล้วคนเก่ง
ยิ้มหวานไหมยิ้มหวาน
โอ้ยตะวันเก่งจังเลยวันนี้เนาะตะวันเก่งมากครับ
ขอบคุณน้องอินที่ support นะคะ หลานน้อยตะวันตัวตลกวันนี้แหละค่ะ ขอบคุณน้องอินนะคะที่ช่วยมา support
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พาครอบครัวมาทานข้าวหันหน้าไปทางนู้น นี่ตะวันเลอะตะวัน bye bye แม่พาครอบครัวมาทานข้าวนะคะ ที่บ้านน้ำเคียงดินนะคะ
มาดัง
บ้านน้ำเคียงดินบอกที่
ไปแดงมาดัง
หลานน้อยคนนี้ค่ะหลานน้อยคนนี้เดี๋ยวจะไปเจอกันทะเลนะคะพรุ่งนี้พาหลานไปเล่นน้ำทะเลค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่
ดังไฟแดงขึ้นดัง
เดี๋ยวลูก เดี๋ยว
ไฟแดงขึ้นดัง
เดี๋ยวลูกให้ย่าปิดคลิปก่อน ขอบคุณที่รับชมบอกที่ลูกขอบคุณครับบอกที่ตะวันต้องขอบคุณก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ ที่หัวหินค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีเพื่อนมาด้วยค่ะ น้องอินมาด้วย bye bye ครับอ่ะ bye bye ครับ bye bye ค่ะ bye bye
ไฟแดงขึ้นดัง
บ๊ายบาย
bye bye ครับก่อน
ไฟแดงขึ้นดัง
bye bye แม่ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye เออเจอกันคลิปหน้าบอกสิเจอกันคลิปหน้า
เจอกันที่หน้า
ครับ
ไฟแดงขึ้นดัง
โอเค กดลูก